กับไม่ชอบเท่ากับ
กับเล่นรุนแรงกับเล่นรุนแรงเบาๆนะเบาๆนะ
เบาๆนะ
เบาๆนะ
เธอมันมือหนักเธอมันมือหนักนะ
เหมือนพ่อเหมือนพ่อ
เมื่อคืนเจอที่เซเว่นในปั๊มน้ำมันอ๋อเหรอคะที่ไหนอะ
เมื่อคืนเจอที่เซเว่นในปั๊มน้ำมันอ๋อเหรอคะที่ไหนอะ
เซเว่นไหนอะเซเว่นไหนในปั๊มน้ำมันโนนคอยตัวจริงสวยมากขอบคุณค่ะคุณอีทขอบคุณค่ะคุณอีทพี่ไมค์เลยนี่ใช่ไหม
ในปั๊มน้ำมันโนนคอยตัวจริงสวยมาก เอาคน เอาคนพี่ไม้เลย
นี่ใช่ไหม
อากาศดีมากเลยเนาะพี่ไม้มากเลยเนาะพี่ไม้
อากาศดี
ยุงอ่ะ
เล่นทรายเล่น
ยุงอ่ะ
แต่ดีเล่นทรายแต่ดีเล่น
ทราย
เฮ้ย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 
ทราย แล้ว
สวัสดไปข้างหลังสวัสดไปข้างหลัง
ไหนบอกว่าไม่ชอบไงตอนแรกก็ทำไงตอนแรกก็ทำไง
โอ้โห
อย่าเข้าตาค่ะลูกอย่าเข้าตาค่ะลูก
โอ้โหมันเคี้ยวละ มันเคี้ยวละ
เริ่มสนุกแล้ว
เริ่มสนุก
เริ่มสนุกแล้วนอนมาดีนอนมา
เริ่มสนุก อุ้ยเห็นสีดำด้วยสีดำอยู่ไหน
อุ้ยเห็นสีดำด้วยสีดำอยู่ไหน
สีดำอยู่ไหนสีดำอยู่ไหน ไหน ไหนอุ้ยเร็วขุดเร็วขุดเร็วขุดเร็ว ขุดไปข้างหลังด้วยนะขุดไปข้างหลังด้วยนะโอเคนะ
โอเคนะ ก็โอเคเลยแหละเล่นขนาดนี้เลยแหละเล่นขนาดนี้
อุ้มละโอ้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 
อุ้มละ ตอนแรกไม่กล้าเล่นเลยตอนนี้เท่ากับตอนนี้เท่ากับ
ตอนแรกไม่กล้าเล่นเลย ไม่หยุดไม่หยุด
พี่ดาวรู้สึกค่ะพี่ดาวสะบัดมือด้วยนะมือด้วยนะ
แต่นี่น่ารักแต่นี่น่ารัก
ต้องงี้นะลูกต้องงี้นะลูกสะบัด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 โอ้โหโอ้โหแทบจะนอนไปแล้วเนี่ยแทบจะนอนไปแล้วเนี่ย
ชอบชอบ
ชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ภูมิใจอ่ะภูมิใจอ่ะ
ใจ ใจแม่ดีใจเนี่ยอุตส่าห์ซื้อทรายมาอุตส่าห์ซื้อทรายมาแต่นี่
แม่ดีใจเนี่ยอุตส่าห์ซื้อชอบ
เย
ชอบเย้
้
เย้
ตอนแรกก็หนูแบบ
มันยังไงตอนนี้มันรู้สึกยังไงตอนนี้มันรู้สึกยังไง
มันยังไงตอนนี้มันรู้สึกยังไงอะไรคะเนี่ยแม่อะไรคะเนี่ยแม่อะไรคะเนี่ย
อะไรคะ
อะไรคะอะไรคะ
อะไรคะ นี่อะไรคะ
อะไรคะ ไม่เล่นเท่ากับไม่เล่นเท่ากับ
เล่นไม่หยุดแล้วนะจ๊ะโอ้พี่โอ้พี่
เล่นไม่หยุดแล้วนะจ๊ะ 1,400 คนสวัสดีค่ะ
1,400 คนสวัสดีค่ะ
แสนดีรักน้ำอยู่ไหมแสนดีรักน้ำอยู่ไหมแสนดีรักอยู่ไหมแสนดีรักอยู่ไหมตอนนี้ไม่สนใจแล้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วอะไรไม่เข้าหูแล้วแสนดี
แสนดี แสนดี
โอ้วันนี้เขาสวีท
รักน้ำอยู่ไหมแสนดีรัก
วัน
กับหมิ
น้ำอยู่ไหม
นี้เขาสวีทกับหมิว
วมากเลยนะมากเลยนะ
เขารักกันมากเขารักกันมาก
หาเพื่อนเล่นให้น้องหน่อยนี่ไงเพื่อนเล่นเนี่ยนี่ไงเพื่อนเล่น
นี่ไงเพื่อนเล่นเนี่ย
เล่นเนี่ยเล่นเนี่ย
เนี่ยนี่ไง เล่นนี่ไงเล่น
เล่น
หมิวเพื่อน
เล่น
หมิว
แสนดีเพื่อนแสนดี
เพื่อนรักแสนดีเพื่อนรักแสนดีรักน้ำอยู่ไหมแสนดีรักน้ำอยู่ไหมฮะอ้าวฮะอ้าวแสนดีรักน้ำอยู่ไหมแสนดีรักน้ำอยู่ไหม
เพื่อน เพื่อน
แสนดีรักน้ำอยู่ไหมแสนดีรักน้ำอยู่ไหมรักน้ำอยู่ไหม
เออ
โอเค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 
ตบอาแท็กไฮไฟตบอาแท็กไฮไฟ
เอาให้ให้เอาให้ให้ให้
รักกันให้กินทรายรักกันให้กินทราย
เอาอีก เอาอีก
แต่นี้บอกมิวแต่นี้บอกมิว
มิวเล่นดีๆระวังเข้าตาระวังเข้าตาเธอนั่นแหละ
ระวังเข้าตานะระวังเข้าตานะมิวอ่ะ
เธอนั่นแหละ ตาต้องหลีตาไว้นะหลีตาไว้นะไอ้จับมือกันไอ้จับมือกันไอ้ไปก่อนไอ้ไปก่อนเธอมือกับฉันหน่อยเธอมือกับฉันหน่อย
โอเค เนาะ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 สนุกเนาะ
สนุก
สนุกเนาะ
สนุกมากเลย
นี่คือถ้วยนี่คือถ้วยไอศครีมถ้วยไอศครีม
อ๋อเหรอเล่นเลย เล่นเลยอ่ะฉันให้เธอบ้างอ่ะฉันให้เธอบ้าง
น้องเปาสวย อันนี้น้องหมิวนะอันนี้น้องหมิวนะคะ ไม่ใช่น้องเปาเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะ อันนี้นะ อันนี้นะหมิวนะ อันนี้นะหมิวนะ อันนี้เขมจิราต้องรอด เขมจิราต้องรอด อันนี้แม่เอง อันนี้แม่เอง
อย่าจำกันนะคะ
อ้าวแล้ว
กันนะคะ
อ้าวแล้วมิวไม่ทองคำมิวไม่
FC มิวไม่ทอง FC มิวไม่ทองคำ
สวยทั้งสองสวยทั้งสอง
พันทั้งคู่พันทั้งคู่
เล่นอันนี้เป็นเล่นลงติ
ไหน ไหน
เฮ้ยเฮ้ยคนตอนแรกไปไหนคนตอนแรกคนตอนแรกที่แบบว่าไม่กล้าจับที่แบบว่าไม่กล้าจับอ่ะตอนแรกตอนแรก
นวดเหรอนวดนวดเหรอนวด อันนี้รถอยู่ไหนอันนี้รถอยู่ไหนรถอะรถตักอยู่ไหนรถตักอยู่ไหน
แซนดี้แซนดี้ใครชื่อแสนดียกมือใครชื่อแสนดียกมือ
แอบยิ้มคนเดียวแอบยิ้มคนเดียวแอบยิ้มคนเดียว
ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น
จุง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  ฮะ ฮะมาทางนี้สิโอ้ยมาทางนี้สิโอ้ย no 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 no
มันกินไม่ได้นะมันกินไม่ได้นะมันกินไม่ได้
Don't eat don't eat
Don't eat don't
อยากจะลองดูหน่อยว่ามันได้หรือไม่ได้ว่ามันได้หรือไม่ได้ แสนดีรักกันอยู่ไหมคะแสนดีรักกันอยู่ไหมคะ
รัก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 ถามอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นแหละถามเยอะไม่รักถามเยอะไม่รัก
จะลงแล้วเหรอจะลงแล้วเหรอ
ระวังนะขมำนะระวังนะขมำนะ
แสนดีแสนดีแสนดีวันนี้ไปหาเพื่อนไหมหาเพื่อนไหมใช่ไหม นัดกันไว้แล้วใช่ไหมนัดกันไว้แล้วใช่ไหม
รู้เรื่องทุกคำรู้เรื่องทุกคำ
พิกัดกระบะทรายหน่อยกระบะทรายหน่อยค่ะ
โอ้อันนี้ที่
บ้านส้มค่ะบ้านส้มค่ะพูดได้ไหมเนี่ยบ้านส้ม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 กระบะอันนี้ประมาณอันนี้ประมาณหลักร้อยหลักแต่ว่ามันดีมากเลยนะแต่ว่ามันดีมากเลยนะ
วัสดุก็มีนะวัสดุ
อย่างนี้ใช่ไหม
มันก็คือกระบะที่มันก็คือกระบะ
ที่เขาเอาไว้ผสม
ปูนพวกทรายปูนพวกทรายนะ แล้วก็ทรายนี่เป็นทรายอบนะเป็นทรายอบนะเป็นทรายที่เล่นโดยเฉพาะเล่นโดยเฉพาะเลยนะคะ
แล้วก็ภาษากันแล้วก็
ก็ภาษาทรายก็ภาษาทราย อ้าว
อยู่ดีก็เบื่อนะอยู่ดีก็เบื่อนะ
แล้วก็มองหน้า
อะไร อะไร อ๋อนี่ดีอยู่ที่เสื้อนี่ดีอยู่ที่เสื้อเนี่ย ลุยเลยลุยเลย ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ยิ่งเยอะประสบการณ์
อะไรคะอะไรคะเอาอะไรลูกเอาอะไรลูก
บึ้นบึ้นเหรอบึ้นบึ้นเหรอ บึ้นบึ้นเหรอบึ้นบึ้นเหรอ bye bye
พิกัดทรายเหรอพิกัดทรายก็บ้านส้มเหมือนกันก็บ้านส้มเหมือนกันทรายเด็กพิมพ์ว่าทรายเด็กอ่ะ
โอ้ โอ้เลาะรถเลาะรถรถพ่อรถพ่อ
ไม่ได้ขับ
รถสนิมรถสนิม
ไปดีไปไปดีไปดีไป
แต่ราคาก็แรงแม่แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันนะนิดนึงแต่มันเป็นทรายที่อบแต่มันเป็นทรายฆ่าเชื้อแล้วค่ะฆ่าเชื้อแล้ว
ดีมาก
ว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะลูกว่าไงคะลูก
ดีมานี่เราดีมา
อุ้ยดูหมิวทำอุ้ยดูหมิวสีดำเต็มเลยสีดำเต็มเลย หนูเก่งมากเลยเก่งมากเลย
ไม่ดูอะไรละดูหน้าดูอะไรละดูหน้าทำอะไรทำไมมองทำอะไรทำไมมองหน้าปิ๊บปิ๊บ
อยากจะพูดอะไรหรออยากจะพูดอะไร
เหมือนมีอะไรในใจเหมือนมีอะไรในใจแต่ว่า
ทำไมเนี่ย
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะอ้าวทำไมอ่ะ
ของขวัญถูกแล้วนะของขวัญถูกแล้ว
ทำไมเหรอทำไมอ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไปไม่ได้หรอ ใจร้ายใจร้าย
TikTok อย่าใจร้ายสิ TikTok อย่าใจร้ายสิ
มอง TikTok มอง TikTok number one number one
TikTok ชอบให้คนเยินยอชอบให้คนเยินยอ I love TikTok นะ I love TikTok I love TikTok นะจ๊ะ I love TikTok นะจ๊ะ แสนดีรัก TikTok ไหมแสนดีรัก TikTok ไหม
รัก TikTok ไหม
รักไหมคะรักไหมคะน้องเดินได้แล้วน้องเดินได้แล้วตัวจริงพี่เปาสวยมากตัวจริงพี่เปาสวยมากขอบคุณค่ะ love love ขอบคุณครับ
นี่ที่จริง
วันนี้เราเดินทาง
วันนี้เราเดินทาง
กลับมาจากนี่พิมายนะนี่เพิ่งมาถึงได้ไม่นานยังไม่ได้นอนกันเลยตลอดทางไม่ได้นอนตลอดทางไม่ได้นอนเกมกันเล่นเกมกัน
คน
เล่นเกมเป็นเพื่อนคนเล่นเกมเป็นเพื่อนคนขับ
เอาไปเก็บผักไปหมดเอาไปเก็บผัก
อะไร
อะไรไม่ขึ้นแหละมันไม่ขึ้นแหละตาย
ตายแล้ว
ตายแล้ว ไหนคะไหนคะ
แสนดีนอนไม่ได้แสนดีนอนไม่ได้นอนไม่ได้แสนดีนอนไม่ได้แสนดีนอนไม่ได้อยู่ฝั่ง
กบกบไม่ได้ไม่ได้
อย่าพูดอย่างนี้นะ
อย่านะอย่านะเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะอ๋อนอนอ๋อนอน
นอนนอนเลยเนี่ยนอนนอนเลยเนี่ยนอน
ไม่ใช่ที่นอนไม่ใช่ที่นอน
นอน
บอกหมิวบอกอันนี้ไม่ใช่ที่นอนนะไม่ใช่ที่นอนนะ
ฉันเชื่อฟังด้วยนะฉันเชื่อฟังด้วยนะ
สนุกไหมสนุกไหมนะดูดีจอยอยู่นะดูดีจอยอยู่นะ
เดินเบาๆลูกเดินเบาๆลูกเบา
เก่งมากไฮไฟเก่งมากไฮไฟโอเคค่ะโอเคค่ะ
ไม่นอนไม่นอนแม่ไม่ให้นอนแม่ไม่ให้นอน ไม่ต้องนอนรอไม่ต้องนอนรอเนาะ
นั่งเล่นก็ได้นะนั่งเล่นก็ได้นะ
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
ไปไหนล่ะ
มีช้างด้วยนะมีช้างด้วยนะมีช้างด้วยนะ
เอาเตอร์ไหมเตอร์ด้วยเอาเตอร์ไหม
เตอร์ไหม
เตอร์อยู่นี่อ่ะเตอร์อยู่นี่อ่ะ
เตอร์อยู่นี่เตอร์อยู่นี่ โอ้เตอร์ไม่ได้ล้างเลยอ่ะไม่ได้ล้างเลยอ่ะสกปรกมากเลยสกปรกมากเลยแม่ล้างเตอร์ก่อนได้ไหม แม่นะคะนะคะ ล้างเตอร์ที่ไหนดีล็อกก่อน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 ล้างเตอร์ก่อนแม่ล้างเตอร์ก่อน
แป๊บนึงสิลูกแป๊บนึงสิลูกจะออกจะออก แป๊บนึงไหนดูดิดูหน้าดิไหนดูดิดูหน้าดิมันจะเข้าปากมันจะเข้าปากเข้าปาก จะขึ้นแล้วอ่ะเจ้ขึ้นแล้วอ่ะเจ้
ฮะ
ชื่อ
พี่แน่สันดีแน่สันดีปีเตอร์ปีเตอร์
มาแล้วอุ้ยปีเตอร์มาแล้วอุ้ย
ขึ้นหรอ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  วายเราโดนติดกัน
วายวายวาย
นี่ไงนี่ไง เวลาเจอเตอร์กับทีเตอร์กับทีเขาจะดุเขาจะ เนี่ยเบาๆนะเบาๆนะ ปีเตอร์
เอาปีเตอร์เอาปีเตอร์เอาปีเตอร์
โอ้โหรักรักโอ้โหรักรักไม่ต้องจุ๊บไม่ต้องจุ๊บ
เอาปีเตอร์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 เล่นซ้าย
วิกเตอร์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 
เอาปีเตอร์เล่นซ้ายด้วยนะเล่นซ้ายด้วยนะนี่ไอ้กบซ้ายนี่ไอ้กบซ้าย
ทำไงดีอะทำไงดีอะซ้ายหมดแล้วเปื้อนซ้ายหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหดิโอ้โหโอ้โหดิ
แต่ไม่ต้องจุ๊บนะแต่ไม่ต้องจุ๊บนะจุ๊บนะ no no จุ๊บนะไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องเปื้อนลูกเตอร์เปื้อนลูก
เป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใย
รักอะไรก็จะจุ๊บอะไรก็จะจุ๊บ
จุ๊บยันรองเท้า
จุ๊บยันรองเท้าอ่ะ
รักมิวไหมรักมิวไหม
โอเค
โอเคจับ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 
อยากจับหมิวอยากจับหมิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอานนท์รักแสนดีจากสปปลาวจากสปปลาวสวัสดีค่ะพี่เกด้าพี่เกด้า ไปไหนคะไปไหนคะ
แล้วพี่น่ะอันนั้นโอ้โหพลังเยอะมากโอ้โหพลังเยอะมากเป็นนางแบบเด็กด้วยนะเป็นนางแบบเด็กด้วยเป็นนางแบบเป็นนางมีอีเวนต์มีอีเวนต์
แถมนี้ก็เป็นภายภาคหน้าภายภาคหน้าติดต่อไว้เลยนะคะติดต่อไว้เลยนะคะลงคิวให้
เดินแบบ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 
ออกเที่ยวแล้วล่ะค่ะ
ออกเที่ยวแล้วล่ะค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาเอาเอา
พลังเยอะมากพลังเยอะ
จริง
มาก
จริง
ป้าต้องพา
ไปปล่อยพลังทุกวันไปปล่อยพลังทุกวันปลดปล่อยพลังปลดปล่อยพลัง
เอา เอา
เอาค้างค้างเอาค้าง
อากาศดีไงอากาศดีไงลอย
ทำนี้ตรงใช่ทำนี้ตรงใช่
แต่ดีทำนี้นะแต่ดีทำนี้นะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย อยากฟ้าทำอยากฟ้าทำค่ะ หาสะบัดยังนะสะบัดยังสะบัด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 
โอ้ยฉันนั้นโอ้ยฉันนั้น
โอ้ยชุดแม่โอ้ยชุดแม่
แม่
ทรายเต็มเลยทรายเต็มเลย
อัสดี
ว่า
อัสดี
ว่า
ที่
สะบัดมือกัน
ที่
สะบัดมือกันสะบัดมือกันโอ้ยไม่สวัสดีสวัสดีไม่สวัสดีสวัสดีไม่ใช่สวัสดีจ้ะสะบัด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 มือสะบัด
เล่นเห็นฉันเล่นเห็นฉันแต่บบี้ตุ๊กตาบบี้จักจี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 
ดี
ไหนฟัน
ดี
ไหนฟัน โอ้ยตาที่ปาก
โอ้ย
ตาที่ปากเจ๊
จริงเหรอ เต็มปากเลยลูกเต็มปากเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินบ้างอะไรบ้างกินบ้างอะไรบ้าง
จะได้มีภูมิจะได้มีภูมิ
จะได้มีภูมิ
สวัสดี
ทำไมดุทำไม
ดีสวัสดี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 
เล่นอะไรอ่ะแต่ตาอะไรอ่ะแต่ตา
หากเรากำลังสบายกำลังสบาย
จะตบมือพันหากพวกเรากำลังสบายตบมือสบายตบมือพันเอ้า มิวตบคนเดียวเลยตบคนเดียวเลย
แค่นี้ละ
แต่นี่ตบด้วยจริงแต่นี่ตบด้วยจริง
เป็นห้องนอนเหรอ
โอ้
นอนเหรอ
โอ้ง่วงไหมอ่ะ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  ไปไหนคะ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 
ไปเดินเหรอไปเดินเหรอ
ไปไหนไปไหน จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน
จับกันไม่ทันละพันละวันละพันละวัน
เดินไหมเดินไหมเดินนี่นะดูนะนี่นะดูนะ
พี่ดูนะพี่ดูนะพี่ดูนะแสนดีเดิน